สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ฝนตกบรรยากาศดี สิพาพี่ๆมาเฮ็ดไก่ใต้น้ำครับมื้อนี้ ไก่ใต้น้ำแซ่บๆมื้อนี้เข้ากับบรรยากาศฝนตกห่ำๆ เดี๋ยวไปเฮ็ดไปลองวิธีการเฮ็ดแห่ไปลองวิธีการเฮ็ดได้จั่งใด ไปลองเฮ็ดวิธีการแห่บ่แม่น ไปเบิ่งว่าวิธีการเฮ็ดมีอิหยังแหน่ เออ ขั้นตอนแรกเราก็ซอยตะไคร้ไว้ก่อนครับ ตะไคร้ ใบมะกรูด หัวข่า เราซอยไว้ก่อนเลย เพื่อจะใส่ใน เพื่อที่เราสิตำพริกนะครับ นี่เราก็ใส่หัวหอมกระเทียม แล้วก็พริก พริกผมสิใส่พริกแห้งครับ เพราะผมคิดว่ามันแซ่บนะ มันขลุกขลิกเหลือเกิน แล้วก็ใส่ที่เราซอยไว้ ใบมะกรูด หัวข่า ตะไคร้ ใส่เกลือนำเพื่อให้มันแหลกเร็วๆ นี่เราก็ตำไปเลยครับ ตำไปเรื่อยๆจนมันแหลก แหลกก็พอส่ำนี้แหละครับ บ่ต้องแหลกมากนะ นี่เราก็นี่ไก่ที่ผมเตรียมไว้เป็นไก่บ้านนะครับ เอาใส่ลงไป ทีนี้เราก็ปรุงเครื่องเอาครับ ใส่พริกแกงที่เราตำลงไปเลย ทีนี้ก็ใส่เครื่องปรุงตามที่เราต้องการได้เลยครับ พวกน้ำปลา ผงชูรส รสดี ซอส นี่ครับหน้าตาก็สิออกมาเป็นจั่งซี้แหละครับ นี่เราไปค้างเตาไว้ นี่ผมสิใส่น้ำแรก ถ้ามันเดือด ถ้ามันเดือดเสร็จเราก็ถ่ายน้ำออกครับ นี่เราสิใส่น้ำสอง ปกติก็สามน้ำกำลังพอดี แต่ว่าผมสิใส่ห้าน้ำ สิผมสิให้มันเปื่อยนะครับ เพราะผู้เฒ่ากินนำแล้ว รอบนี้ผมสิใส่น้ำในหลายๆพอได้ซดน้ำครับ รอบที่แล้วผมเฮ็ดขลุกขลิกขลุกขลิก มันเลยบ่ได้ซดน้ำ รอบนี้สิให้ซดน้ำแบบจังๆเลยครับ น้ำราดข้าวเลย อันนี้ก็เป็นน้ำสองนะครับ นี่ก็อันรอบสามรอบสี่รอบห้าผมบ่ได้ถ่ายไว้นะครับ อันนี้ผมตัดมาตอนมันสุกเลย หน้าตาก็สิเป็นจั่งซี้แหละครับ ไก่ใต้น้ำ นี่เราก็สิใส่ผักลงไปครับ เป็นใบกะเพรา นี่ผมใส่โหระพานำ นี่ เทออกมาเป็นจั่งซี้แหละครับ ไก่ใต้น้ำ น้ำรอบนี้จะเยอะหน่อยครับ สิซดน้ำแบบเอาน้ำไปซาวข้าวนะครับ แซ่บๆ นี่ เป็นไดน่ากินบ่ครับ คันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เนี่ย ข้าวเบิดหม้ออีกแล้ว